ความพยายามในการคิดทำความไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นทางกายวาจาใจเนี่ยนะฮะ ได้ทั้งหมดสิบสองดวงแล้วในสิบสองดวงนี้เจตสิกเต็มที่ยี่สิบเจ็ดอย่างที่เคยบอกนะคะ ยี่สิบเจ็ดอัญญาสิบสามอกุศลเจตสิกสิบสี่ ลงมาค่ะในอเหตุกจิตสิบแปดดวงนี้มีวิริยะเข้าอยู่ได้สองดวงคือ มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งและหสิตุปาทจิตหนึ่ง หสิตุมีเจตสิกสิบสองดวง ลงมาในมหามหามหา ลงมาทั้งหมดเลยนะคะถ้าหนึ่งร้อยขึ้นอย่างที่เคยบอกเก้าสิบเอ็ดดวงนี้มาหมดเลยนะคะ กามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่รูปาสิบห้าอรูปาสิบสองโลกุตระสี่สิบ จิตจะมากแค่ไหนต้องไปดูเจตสิกว่า มากที่สุดอยู่กับดวงใด นั่นละเอามาคิดหาห้าสิบสองให้ได้
มากที่สุดอยู่มหากุศล
นั่นแหละค่ะมหากุศลคือ สามสิบแปด แบ่งเป็นอัญญาสิบสามโสภณเจยี่สิบห้า ในอกุศลก็มีสิบสองเออขอโทษนะในอกุศลก็มีสิบสามกับสิบสี่ ในมหากุศลมีสิบสามกับยี่สิบห้า สิบสามซ้ำกันสองครั้งหักไปครั้งหนึ่งตกลงก็เหลือสิบสาม สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็คือห้าสิบสอง ไม่ได้หักอะไรเลยใช่ไหมคะตอนนี้นะยังไม่หักนะ ทีนี้วิริยะเจตสิกนี่เขาเป็นประธานในการพูดเพราะฉะนั้นเขาต้องหาเจตสิกที่เกิดร่วมกับเขาใช่ไหมคะเจตสิกที่เกิดร่วมมีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดดวงเว้นตัวเขาเอง เนาะ เว้นตัวเขาเองนะคะคือเว้นวิริยะ เว้นตัวเอง ต่อไปปิติค่ะปิติเจตสิกหนึ่งดวง ประกอบได้ในจิตทั้งหมดห้าสิบเอ็ดดวงปิตินี้จำไว้ให้ดีนะคะเขาไปประกอบกับจิตที่เป็นโสมนัสเวทนาเท่านั้น เวทนาที่เป็นอุเบกขาหรือว่าโทมนัสเขาไม่ประกอบนะคะ จำไว้ให้ดีว่าเขาอยู่ในโสมนัสเท่านั้น ไปอยู่ในโลภะโสมนัสสี่ สี่ดวงแรกของโลภะข้างบนนะคะสี่ข้างบนเลยสี่ข้างบน
โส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 
อ่าโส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 นั่นแหละก็คือโสมนัสสี่ดวง ไล่ลงมาไล่จิตลงมาโสมนัสสันตีรณจิตหนึ่ง โสมนัสหาสีตุปาทจิตหนึ่ง หกแล้วใช่ไหมคะ มหากุศลโสมนัสสี่ มหาวิบากโสมนัสสี่ มหากริยาโสมนัสสี่ ไล่ลงมาค่ะปฐมฌานจิตสิบเอ็ด ทุติยฌานจิตสิบเอ็ด ตติยฌานจิตสิบเอ็ด มีแค่นี้ค่ะที่ปีติเข้าได้ ห้าสิบเอ็ดดวง ในห้าสิบเอ็ดดวงนี้ <coughs> มีโลภะสี่ดวงใช่ไหมคะ
โลภะสี่
โลภะสี่ดวงนั้นดูในเจตสิกในโลภะนะสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ โลภะสี่ดวงนี้เมื่อรวมกันแล้วเจตสิกจะต้องได้ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดบวกกันแล้วสี่ครั้งเนี่ย ต้องได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสาม โมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะเจตสิกหนึ่ง ทิฏฐิเจตสิกหนึ่ง
ทิฏฐิหนึ่ง
มานะเจตสิกหนึ่ง
มานะ
ทีทุกะเจตสิกสอง
ทิฏฐิสอง
ถ้าเราว่าเป็นกลุ่มเราจะได้อัญญะสิบสาม โมจตุกะสี่โลติกะสามเลยใช่ไหมคะ โลติกะสามใช่ไหมคะ เพราะโลติกะก็คือโลภะทิฏฐิมานะใช่ไหมคะ อ่าโลติกะสามแล้วมาบวกทีทุกะอีกสอง รวมแล้วโลภะสี่ดวงนี้ มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่ยี่สิบสองดวง
เจ็ดสิบแปด
ใช่ไหมคะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
โมครบโมแล้ว
ครบแล้วนะคะ
ยี่สิบสอง
อ่ายี่สิบสอง
โมโล โมโล
ยี่สิบสองมีอัญญะอยู่ด้วยนะคะสังเกตให้ดีนะลงมาค่ะ ลงมาตรงมหากุศลเลยแล้วกันนะฮะ มีอัญญะสิบสาม โสเจยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เพราะว่าวิริยะเขาประกอบได้หมดเลยใช่ไหมคะโสภณจิตเก้าสิบเอ็ด ตะกี้สิบสองเออขอโทษนะสิบสาม สิบสามสี่สามสอง ได้เท่าไหร่นะคะตะกี้ยี่สิบสองใช่ไหมคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมาบวกกับสามสิบแปดได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสอง สามสิบแปด
<laughs> แม่อย่าให้เกินห้าสิบสองนะแม่นะ <laughs> อย่าให้เจตสิกเกินห้าสิบสองนะ อ่า <laughs> เดี๋ยว อัญญะนี่มันพูดสองครั้งนะ อัญญะไปพูดตอนตรงโลภะครั้งหนึ่งละ แล้วอัญญะมาพูดตรงมหากุศลอีกครั้งหนึ่งนะ อัญญะเอาสิบสามดวงก็พอแล้ว ใช่ไหมคะ
มันพูดสองครั้งยังไงครับผมยังไม่เข้าใจเลยคำว่าพูดสองครั้ง มันมีสองที่
เอาใครยังไม่เข้าใจหนักๆ ยกมือขึ้นนะ ไม่เข้าใจหนักๆเลยนะ
อัญญะอยู่สองที่นี่มันอยู่ตรงไหน
พระคุณเจ้าบอกขอยกห้านิ้ว สูงๆเลย
สี่ได้สี่สิบเจ็ด
อีกครั้งหนึ่งนะ
อัญญาอยู่ตรงไหน
คุณสุรสิทธิ์ทันไหมคะ
ทันครับ
ถ้าคุณสุรสิทธิ์ทัน ถ้าคุณเจ้านั่งอยู่ข้างๆนี่
คือสรุปง่ายๆอย่างนี้นะ
นะ
อ่า
อัญญะเนี่ยมันไปเข้า
นะ
โลภะสิบสอง
ใช่ค่ะ
แล้วมันมาเข้าสามสิบแปดตัวนี้นะ
ถูกต้อง
ถ้าเราจับจุดสามสิบแปดแล้วตรงสามสิบแปดถ้ามันเอ่ยถึงนี่หักออกสิบสามเท่านั้นแหละ
นั่นแหละเห็นไหม
เข้าเข้าสิบสองกับเข้าสิบแปดบ่สามสิบแปด
มันมันมาเข้าสามสิบแปด
หักออก
ครับดังนั้นตรงสามสิบแปดนี่แต่สิบ
อ่า
เออ
สามข้างบนนี่
ปรึกษาหารือไม่เสียกระตัง
คงไว้
เออ
ถ้ามันเอ่ยถึงสามสิบแปดดวงที่หนึ่งดวงที่สองสีเหลืองน่ะของ
อ่า
เออ
มหากุศลจิตเนี่ยก็
เออ
อ่า
คือหักโดยอัตโนมัติเลย
เออหักออกจาก
มัน มันเอ่ยถึงอัญญะ
อ่า
เออหักออก
นะ
สองครั้งเลย เอ่ยอันแรกก็คือเอ่ยสีแดงๆสิบสองดวงข้างบน
อ่า
เออ
มาเอ่ยครั้งที่สองก็คือสีเหลืองเนี่ย
อ่าใช่
มหากุศลจิตเนี่ยอันนี้เราสรุปง่ายๆเป็นภาษาบ้านเราเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ถ้ามันมาเอ่ยตรงนี้ทีไรนั่นแสดงว่าอัญญะมันมาสองครั้งทันทีสิบสามสิบสามทันที
ค่ะถูกต้องถูกต้อง
เราก็เลยไปลบตัวสามสิบแปดนี่ออก
เออ
อ่า
พูดง่ายๆอย่างนี้เลย
เอาอัญญะออกสิบสาม
ครับ
อืม เพราะมันพูดสองครั้งใช่ไหมล่ะ
มันพูดสองครั้ง
ต่อไปครั้งที่สิบ อ้าวเข้าใจแล้วนะคะคุณสุรสิทธิ์นะเขาอธิบายเรียบร้อยนะ พูดแบบชาวบ้านคือเอ่ยตรงนั้นครั้งหนึ่งแล้วมาเอ่ยตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าเอ่ยสองครั้งอย่างนี้เรียกว่าพูดสองครั้ง นะคะภาษานี่นะ ให้หักไปครั้งหนึ่งก็เหลืออยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะ อ่าเข้าใจแล้วนะคะ พระคุณเจ้าคะยกห้านิ้วสูงเลยนะคะ พระคุณเจ้าบอกไม่น่ายกเลย ยกอันนี้ค่ะจะได้เห็นนะหลายท่านที่ยังแบบว่าไม่ทันก็มีนะคะ ก็ค่อยๆคุยกันได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แต่ว่านะเราจะต้องมองระหว่างปกสมุด ว่าเจตสิกอยู่ที่ไหน จิตอยู่ที่ไหน ต้องรู้จักเจตสิกรู้จักจิตก่อน จิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะเยอะๆนั่นน่ะ เจตสิกด้านขวามือของเราก็มีห้าสิบสองตัวเลขก็บอกเอาไว้แล้วนะ
คนนี้หนูรู้หมดแล้วนะ
อ้าวเพราะฉะนั้น มาดูประกอบกับในหนังสือหน้าหกสิบเอ็ดต่อไปนะฮะตัวอย่างต่อไปนะฉันทะ เจตสิกดวงนี้ชื่อฉันทะฉันทะเจตสิกอยู่ในปกิณกะเจตสิกดวงที่หก ดูดวงที่หกนะฮะดูแผงจิตไปด้วยแผงเจตสิกไปด้วยนะพร้อมกับการดูประกอบในหน้าหกสิบเอ็ดในหนังสือ ฉันทะเจตสิกหนึ่งดวงประกอบได้ในจิตทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งดวง ในหนึ่งร้อยหนึ่งดวงคือ มันต้องเป็นจิตแล้วนะร้อยหนึ่งเนี่ยนะ อกุศลจิตสิบ อกุศลจิตสิบอยู่ตรงไหนคะมองหน้าครูไม่เห็นอกุศลอ่ะต้องมองแผงจิตนะฮะ อกุศลจิตสิบเว้นโมหะ มูลจิตสอง ลงมา ในอเหตุกจิตสิบแปดไม่มีฉันทะแม้แต่ดวงเดียวสิบแปดดวงนี้ไม่มีฉันทะ ลงมาตั้งแต่มหากุศลจิต ลงมาถึงโลกุตระจิตสี่สิบ มีฉันทะเจตสิกดวงนี้เข้าได้ทุกดวงเก้าสิบเอ็ดดวง
ครับ
เก้าสิบเอ็ดดวง กับตะเกียค่ะสิบดวงใช่ไหมคะในสิบดวงดูซิว่ามีเจตสิกเข้าประกอบได้ยี่สิบเจ็ดเต็มที่เหมือนตะกี้ไหมแม้จะหักโมหะสองดวงออกไปแล้ว จิตเหลือสิบดวงนี้ ยังมีเจตสิกยี่สิบเจ็ดดวงเท่าเดิมไหมมาดูกันนะคะ แค่ในโลภะมูลจิต นะโลภะมูลจิตแปดมีเจตสิกเข้าเต็มที่ยี่สิบสองดวงนะคะ ในโทสะมูลจิตสอง ก็มีเจตสิกเข้าร่วมยี่สิบสองเต็มที่เห็นไหมฮะ เอายี่สิบสองกับยี่สิบสองมาบวกกันอันไหนซ้ำหักออกเอานะดูนะว่า ยี่สิบสองข้างบนที่ประกอบในโลภะมูลจิตแปดนั้นคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสาม โมจตุกาเจตสิก สี่ โลติกาเจตสิกสามถีทุกาเจตสิกสองได้แล้วนะคะยี่สิบสอง แปดบวกยี่สิบสอง มาโทสะมูลจิตสองค่ะ โทสะมูลจิตสองมีอัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปีติหนึ่ง โมจตุกะเจตสิกสี่ โทจตุกะเจตสิกสี่ ถีทุกะเจตสิกสอง มาดูกลุ่มที่พูดถึงเดี๋ยวนี้อันไหนที่ไม่ซ้ำข้างบนคะ
ข้างบน
โทจตุกะเจตสิกสี่ใช่ไหมคะ ที่ไม่ซ้ำอ่ะ เอาโทจตุกะเจตสิกสี่ไปบวกกับยี่สิบสองตะกี้ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
โมใช่ไหม ที่ซ้ำกันคือโมเหรอ
โม ที่ซ้ำกันคือโมตอนนี้เอาไม่ซ้ำกันก็คือในโทสะมูลจิตสองดวงนี้
อ่าก็มีโทสะ
ที่ไม่ซ้ำในโลภะตะกี้เนี่ยมีแต่โทจตุกะเจตสิกสี่นะคะ
สี่
เอาโทจตุกะเจตสิกสี่ไปบวกกับยี่สิบสองเจตสิกยี่สิบสองที่หาได้ตะกี้
ยี่สิบหก
ได้ยี่สิบหกใช่ไหมคะ ยี่สิบหกนะฮะ คุณสุรสิทธิ์หาได้ไหมคะ
หาได้ครับ
อ่าพระคุณเจ้าเจอไหมฮะ แล้วทางนี้คุณแต๋วคุณนกน้อย ท่านแม่ชี นะ อ่านิ่งเงียบ เริ่มมึนอีกแล้วนะเริ่มเป็นก้อนหนักๆอยู่ทางซ้ายกับขวานะ
ไม่ทันไม่ทัน
เออไม่ทัน จดฮะจดเลย จำอย่างเดียวไม่ได้ต้องจดแล้ว นะ
จดก็ไม่ทัน
จดตามที่พูดเดี๋ยวนี้จดให้ทันด้วยนะ
อาจารย์ อาจารย์ช้าๆครับ ถ้าอาจารย์อาจารย์ช้า
อ้าวเริ่มเสียงดังแล้วครูเริ่มเสียงดังแล้ว
อาจารย์ช้าจะทันอยู่ครับอาจารย์ช้าจะทัน
นะ ฟังให้ดีนะ ดูจิตกลุ่มแรกข้างบนสุดก่อนครูเริ่มเสียงดังแล้วนะ
ยังดังๆเลยครับ
ไปโลภะมูลจิตแปดก่อนเขียนไม่ถูกอีกเสียงดังเขียนไม่ถูกอีกมือสั่น โลภะมูลจิตแปด
โลภะมูลปัจจัยอยู่ในโลภะมูล
มีเจตสิกประกอบเขียนตามนี้เขียนตามที่บอก มีเจตสิกเข้าประกอบยี่สิบสองดวงคือ เขียนให้ชัดๆเดี๋ยวจะได้เห็นว่าอันไหนต่างอันไหนเหมือน อัญญสมานะเจตสิกสิบสาม อัญญะเขียนอัญญะอย่างเดียวก็พออัญญะสิบสาม โมจะสี่ก็คือโมจตุกะนั่นแหละค่ะโมจะสี่ โลติกะสาม เขียนตามนี้โลติกะถูกไม่ถูกขอให้อ่านออกไปก่อน ถีทุกะสอง รวมกันได้ยี่สิบสองไหมคะ
สามห้าสิบเจ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ครบยี่สิบสองแล้ว ในโลภะมูลจิตแปดมีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่ยี่สิบสองดวงอย่างนี้ ต่อไปโทสะมูลจิตสอง เขียนไปค่ะโทสะมูลจิตสอง มีเจตสิกประกอบเต็มที่ มีเจตสิกประกอบเต็มที่ ยี่สิบสองดวงคือ อ้าวเร่งมือหน่อยนะคะยี่สิบสองดวงคือ อัญญสมานะอัญญสิบสองเขียนคำว่าอัญญะอัญญะสิบสองเว้นปีติ โมจะโมจตุกะสีหรือโมจะก็พอโมจะสีก็คือโมจตุกะนั่นแหละนะฮะ โทจะสีโทจตุกะ โทจะสี ถีทุกะสอง ข้างบนโลภะเนี่ยได้ยี่สิบสองดวงในเจตสิก ข้างล่าง นะโทสะ รวมเจตสิกได้ยี่สิบสองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยี่สิบสองครับ
มาดูโทสะตัดโทสะดีกว่ามาตัดที่โทสะนะ อัญญะเหมือนกันใช่ไหมคะตัดออก เขียนขีดเลยค่ะเขียนกากบาทเลยกากบาทอัญญะสิบสองออก กากบาทโมจตุกะออก กากบาทถีทุกะออก เหลืออะไรคะ
เหลือโลภะ
โทจตุกะใช่ไหมคะ
โล เหลือโทจตุกะ
เหลือโทจตุกะสี่
กะสี่
เอาโทจตุกะสี่มารวมกับยี่สิบสองที่หาได้ตะกี้
เป็นยี่สิบหก
ยี่สิบหก เจอหรือยังคะ เอออย่าให้เสียงดังอีกนะ <laughs> นะ เนาะตกลงว่าจิตสิบดวง มีเจตสิกประกอบเข้าร่วมเต็มที่ยี่สิบหกดวงเท่านั้น ใช่ไหมคะหาได้อย่างนี้ล่ะนะ ทันนะคะทันกันแล้วจดกันทุกคนแล้วนะคะ ยี่สิบหกจดจำไว้ว่ามีอัญญะสิบสามเต็มที่ใช่ไหมคะอัญญะสิบสามเต็มที่ ถ้าไปนับเราไปนับในโลภะนนอัญญะสิบสามเต็มที่แล้วลงมาตรงมหากุศลจิตสองดวง มีเจตสิกสามสิบแปดเช่นเคยคือสิบสามกับยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ อัญญสมานะเจตสิกสิบสามโสภณะเจตสิกยี่สิบห้า ข้างตะเกียยี่สิบสองก็มีสิบสามตอนนี้สามสิบแปดก็มีสิบสาม หักสิบสามไปหนึ่งครั้งนับสิบสามครั้งเดียวก็พอ
อืม
เอายี่สิบสอง มาบวกกับยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ สี่สิบเจ็ดใครได้สี่สิบเจ็ดมั่งคะสี่สิบเจ็ดนั้นถูกนะคะ อ่าถูกนะคะ เว้นตัวเขาเองอีกหนึ่ง เหลือสี่สิบหกไหมคะ
เป็นตัวเองหนึ่ง
เพราะฉะนั้น
สี่สิบหก
ในส่วนของ อตอนนี้พูดถึงฉันทะหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นฉันทะ
พูดถึงฉันทะใช่ไหมคะ พูดถึงฉันทะ ในหนังสือบอกห้าสิบนะคะ หน้าหกสิบเอ็ดอะค่ะ
เจ็ดสิบประกอบห้าสิบเว้นวิจิกิจฉาและตัวเอง
ค่ะ แสดงว่าเว้นวิจิกิจฉาดวงเดียว อัญญะสิบสาม อกุศลมีโมจตุกะสี่ โลติกะสามโทจตุกะสี่ วิจิกิจฉาหนึ่ง แสดงว่า ในอกุศลเจตสิกสิบสี่นี้ เว้นวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งดวงใช่ไหมคะ
ใช่ เว้น
เว้นวิจิ
เว้นวิจิก่อนเดี๋ยวค่อยเว้นตัวเองทีหลังนะคะ ตะกี้ที่เราหา ได้ โลภะยี่สิบสองมาบวกกับอีกโทจตุกะสี่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกมาบวกกับทีนะ รวมกันแล้วใช่ไหมคะได้ทั้งหมดยี่สิบเท่าไหร่คะยี่สิบหกใช่ไหมคะ ในอกุศลจิตสิบดวง อกุศลจิตสิบดวงค่ะ ได้เจตสิกเต็มที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะ เพราะปกติมียี่สิบเจ็ดต้องเว้นวิจิกิจฉาออกใช่ไหมคะ อ่า นะยี่สิบหกดวงละ ทีนี้มาดูในมหากุศล มีอัญญะสิบสามไปซ้ำกับที่พูดตะกี้ และมีโสภณะยี่สิบห้า เอายี่สิบหก มาบวกกับยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
ได้ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเว้นตัวของเขาเองด้วย ก็เหลือ
ห้า
ห้าสิบ นะคะ อันนี้คือการหา เราจะต้องหาเข้าไปอย่างนี้เราไม่ถ้าเรา เอ่อแค่เว้นตัวเองเราก็ไปหาในตัว จิตตั้งร้อยกว่านะหาไม่เป็นนะคะ เนาะจิตร้อยกว่าแม้จะมีมากแค่ไหนจับจุดให้ได้นะถ้าใครจับหลักได้แล้วจะหาเจตสิกได้ง่ายขึ้นก็คือไปหาในอกุศลจิตสิบสองกับมหากุศลจิตแปดเออมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองแค่นั้นเองค่ะ จับหลักให้ได้หาเจตสิกห้าสิบสองไปหาจิตสองกลุ่มนี้นะคะ อ้าว ผ่านนะคะ อันนี้คือปกิณกเจตสิกหกดวง ต่อไปไปดูในอกุศลนะคะอกุศล อกุศลราศี อกุศลราศีก็คืออกุศลเจตสิกสิบสี่ นี่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ได้แก่โมหะอหิริกาอโนตปะอุทธัจจะโลภะทิฏฐิมานะโทสะอิสามัจฉริยะกุกุจจะ ถีนมิทะวิจิกิจฉา ก็คือสิบสี่ดวงใช่ไหมคะ ในสิบสี่ดวงนี้ยกโมหะเจตสิกขึ้นมาพูดก่อนนะคะ โมหะ เจตสิกหนึ่งดวงเข้าไปประกอบในจิตทั้งหมดได้สิบสองดวงตามสมควรนะคะทั้งหมดเลยนะคะ คือ เข้าไปประกอบในอกุศลจิตสิบสองได้ทั้งหมด โมหะเจตสิกดวงเดียวนี้นะคะ และในจิตสิบสองดวงทั้งหมดนั้น มีเจตมีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบเจ็ดคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสามอกุศลเจตสิกสิบสี่มาหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโมหะเจตสิกดวงนี้จึงมีเจตสิกเกิดร่วมทั้งหมดกับเขาเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบเจ็ดรวมตัวเขาเองนะคะแต่ถ้าเว้นตัวเองออกไปก็เหลือยี่สิบหกอย่างนี้นะคะ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะทั้งสามนี้ เป็นไปในทำนองเดียวกันค่ะ นะคะ ก็คือหาแบบโมหะนี่เองนะคะเพราะไปอยู่ในจิตกลุ่มเดียวจะหาง่ายขึ้นใช่ไหมคะ หาในจิตกลุ่มเดียวจะง่ายขึ้นเพราะเขาไปอยู่ในอกุศลจิตสิบสองดวงเท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วในอกุศลจิตสิบสองดวงนี้มีเจตสิกจำกัดเต็มที่คือยี่สิบเจ็ดดวง ก็ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะโลภะนะคะ
อาจารย์ อาจารย์ครับ
ค่ะ อ่า
ถ้าอาจารย์
สงสัยตรงไหนฮะ
อาจารย์อ่านนั่นโมหะอัน ให้ฟังบางทีผมไปอ่านในหนังสืออาจจะเข้าใจ อย่างอย่างอัญญะสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
อกุศลกิจสิบสาม ทำไมจึงเป็นสิบสามกุศลกิจนะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าถ้า
<laughs> คุณต้องแยกระหว่างจิตกับเจตสิกนะคะ
ฮะ
อ่าคุณต้องแยกระหว่างจิตกับเจตสิก
เออ เหรอ
อกุศลเจตสิก
อ่าถ้าคุณแยกเจตสิกกับจิตออกไม่ได้
อกุศลเจตสิกบ่ อ่า
<laughs> คุณจะหาไม่เจอเลย นะ อ่าท่านแม่ชีคะท่านแม่ชีนุชคะ
เออ ถ้าไปอ่านเอง
ช่วยไปบอกคุณเขาหน่อยนะคะว่าเจตสิกอยู่ตรงไหนจะหามาประกอบกับจิตได้อย่างไร นะ
เจตสิก
อ้าวเดี๋ยวคอยเขาก่อนนะคะ
ที่
คอยเขาก่อนคอยเขาก่อนนะไปด้วยกัน มาตั้งไกลนะขับรถมาหลายกิโลนะคะ อ่า อ้าวเจตสิกอยู่ตรงไหนจำไว้นะ
อ่า
อ่าจิตอยู่ตรงไหนจำไว้นะ ถ้าพูดถึงเจตสิกดวงใด
เออ
นะ ตอนนี้เราพูดถึง ถึงโลภะนะคะเอาโลภะก่อนอ่ะช่วยชี้โลภะให้หน่อยนะคะโลภะเจตสิกอยู่ตรงไหนก่อน
อืม
อ่าโลภะอยู่ตรงไหนก่อนอ่าช่วยชี้ให้เขาก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ <laughs> ช่วยชี้เขาตรงนั้นก่อน <laughs> โลภะเจตสิกหนึ่งดวง เข้าไปประกอบในโลภะมูลจิตได้แปดดวง อ้าวไปดูจิตกันค่ะดูเจตสิกดูจิตก่อนนะคะ เจตสิกหนึ่งดวง ช่วยชี้เจตสิกให้เขาดูก่อนนะคะว่าเจตสิกโลภะอยู่ตรงไหน อ่ารู้หรือยังคะ
ครับ
อ้าว โลภะเจตสิกหนึ่งดวงไปอยู่ในจิตแปดดวงคือโลภะมูลจิตแปด
เออ
ช่วยชี้โลภะมูลจิตแปดให้เขาดูด้วยค่ะ
เออแปดอยู่ไหน
อ้าวในแปดดวงนั้น มีตัวเลขสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อืม
สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด
ครับ อืม
ทีนี้เอาสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยบวกกันให้ได้ยี่สิบสอง
เก้ายี่สิบ
ก็คือมีอัญญสมานะเจตสิกสิบสาม
อืม
โมจตุกะเจตสิกสี่ โลติกะเจตสิกสาม ถีทุกะเจตสิกสอง ในยี่สิบสองดวงนี้ นะมีเป็นเจตสิกที่เข้าไปประกอบในโลภะมูลจิตแปดได้ทุกดวงเลยนะฮะ แสดงว่าดวงที่หนึ่ง มีสิบเก้าก็จริงดวงที่สองยี่สิบเอ็ดดวงที่สามสิบเก้าดวงที่สี่ยี่สิบเอ็ดดวงที่ห้าสิบแปดดวงที่หกยี่สิบดวงที่เจ็ดสิบแปดดวงที่เจ็ดดวงที่แปดยี่สิบ ไม่ว่าจะสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบแปดยี่สิบยังไงรวมกันแล้วแปดดวงนี้ต้องมีเจตสิกเข้าเกิดร่วมเต็มที่ยี่สิบสองดวง
อืม
เข้าใจนะคะ